สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น จะมานำเสนอนิทานเรื่องกระต่ายตื่นสึนามิ พวกเราได้แรงบันดาลใจมาจากข่าวสึนามิที่เกิดขึ้นในประเทศตองกาที่เกิดในช่วงที่ผ่านมาค่ะ กาลครั้งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อไบรท์เขากำลังทำงานอดิเรกของเขาอยู่บนชายหาด งานอดิเรกของเขาก็คือ การหาวัตถุบนชายหาด กระต่ายตัวนั้นเลยทำเซ็นเซอร์ตรวจหาวัตถุ ถ้าหากว่าเจอวัตถุเซ็นเซอร์จะมีเสียงดัง และมีไฟติดค่ะ สวัสดี ข้าชื่อไบรท์ข้ากำลังทำงานอดิเรกของข้าอยู่ก็คือ การหาวัตถุ ข้าจะสาธิตให้พวกเจ้าดู ตอนนี้ข้าเหนื่อยแล้วจะไปงีบที่ใต้ต้นไม้ นั่งชิลอยู่ริมหาดทราย นั่งยิ้มแล้วจากไป กระต่ายรู้สึกเหนื่อยล้า เลยไปงีบที่ใต้ต้นไม้ แต่จู่ๆกระต่ายก็นึกขึ้นได้ว่า ถ้าตอนที่เขางีบอยู่มีแผ่นดินไหวกับสึนามิ เขาต้องแย่แน่ๆ กระต่ายเลยทำเซ็นเซอร์ตรวจวัดการสั่นสะเทือน และเซ็นเซอร์ตรวจวัดระดับน้ำ เมื่อแผ่นดินมีการสั่นสะเทือนและน้ำลดจะมีเสียงเตือน หลังจากนั้นกระต่ายก็งีบไปที่ใต้ต้นไม้ จู่ๆเสียงของเซ็นเซอร์ตรวจวัดการสั่นสะเทือนก็ดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงเตือนของเซ็นเซอร์ตรวจวัดระดับน้ำทำให้กระต่ายตื่นขึ้นและรีบขึ้นไปบนตึก ป่าวประกาศให้ทุกคนในละแวกนั้นได้รับรู้ ทุกคนทุกคนรีบขึ้นที่สูงเร็วสึนามิจะมาแล้ว ทุกคนก็ต่างพากันขึ้นที่สูงทำให้ทุกคนปลอดภัยจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นค่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันทำให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยจากเหตุการณ์อันตรายที่เกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ